มวลอากาศเย็นจากจีนเนี่ยที่แผ่ลงมากรุงเทพยังหนาวขนาดนี้
วันนี้นะครับเป็นวันที่ผมไม่มีอะไรทำเลยนะครับ แต่ ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยอากาศหนาวนะครับโดยเฉพาะกรุงเทพเนี่ยอากาศหนาว ยี่สิบสอง องศาตื่นมาแล้วงงมากนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะเป็นวันปิดเทอมเนื่องจากโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วผมก็เรียนออนไลน์เสร็จสรรพแล้วล่ะนะครับ วันนี้ก็เลยมาทำคลิป นะครับ ก็คือเราจะพักผ่อนด้วยนะครับ ก็เลยมาอยู่ที่สวนลอยฟ้านะครับ คือเราเนี่ยพยายาม search หาว่าที่ไหนเนี่ย มันมีสวนลอยฟ้า มันมีเขาเรียกว่าอะไร มันมีที่พักผ่อนหย่อนใจมากนะครับ ปรากฏ search เจอเนี่ย ปรากฏมันมีที่หนึ่งคือสวนลอยฟ้า คือผมเนี่ยเรียนที่สวนกุหลาบวิทยาลัย นะครับ แล้วก็เอ่อไม่รู้เหมือนกันว่ามีที่นี่นะครับ ก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ทั้งๆที่อยู่ใกล้สะพานพุทธมาก เอ่อวันนี้นะครับก็คือจะมาถ่ายคลิปอยู่ที่สวนลอยฟ้านะครับ คลิปแรกของผมได้ไปแล้วเกือบสี่ร้อยกว่าวิวไปแล้วเกือบสี่ร้อยกว่าวิว
ไปแล้วเกือบสี่ร้อยกว่าวิว
ขอบคุณทุกคนมากครับผม ได้ไปแล้วเกือบสี่ร้อยวิวแต่ ห้าสิบ sub เองนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมฝากกด like กดติดตาม และกด subscribe มันอันเดียวกันนี่หว่า เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าอย่าลืมกดเอ่อกด like และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามอย่างนี้ YouTube Facebook ไอ จี นะครับ ติดตามให้หมดเลยนะครับ บอกเลยว่าวันนี้เป็นคลิปเรียวมาก ไม่มีอะไรทำเลยนะครับนะอ่ะจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
I've been waiting for you for so long. I've been waiting for so long for you to tell me what's wrong. Can you imagine? No, you don't. You and me are done. You were crazy, I didn't know it, but you were different, and I knew it. I loved it, I embraced it. Oh my God, I was crazy, you can imagine. Was afraid I'd give you my everything. You felt something new. You were scared to tell me how you love me and show me the devil in you. I've been waiting for you. I've been waiting for you for so long. I've been waiting for you.
For so long, you were asking for me, but you were playing alone, watching T V. No, no, just tell me what you fucking like. Big dreams, big projects, sounds amazing. Ambitions, you have it, you do nothing. I swear I thought I couldn't make it. Oh my god, I was crazy, you can imagine. Was afraid to give you my everything, you felt something new. You were scared to tell me how you love me and show me the devil in you. I've been waiting for you. Didn't tell me that you felt alone. I tried to help, but nobody was here, and it seemed like you didn't care.
เป็นวัฒนธรรมของช่องเราไปเลยนะครับ ถ้าใครดูตั้งแต่คลิปแรกเนี่ย จะเห็นว่าถ้าผมเนี่ยเอามือเป็นอย่างเงี้ย คือ intro ขึ้นแล้วนะครับ ก็คือ intro เนี่ยมีไว้เพื่ออะไรก็คือให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นวิวต่างๆ
Okay.
ครับ นี่นี่นี่เรือขับผ่านนะครับ โอ้โห อะไรจะเลี้ยวขนาดนี้นะครับ อ่า นี่เป็นวิวช่องนะครับวันนี้ก็จะพาไปดูนะครับสวนนี้นะครับเป็นมีชื่อเต็มๆว่าสวนลอยฟ้าเจ้าพระยานะครับ
Okay.
หรือเจ้าพระยาสกายพาร์คนะครับ เป็นสวนที่อยู่บนสะพานนี่อยู่บนสะพานจริงๆครับ อ่า อยู่บนสะพานแล้วก็ใครที่มาเนี่ยก็จะได้เห็นวิวอย่างนี้เลย อ่า เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันครับไปที่เปลี่ยนตากล้องนะครับ อ่ะ เรากลับมาเรื่องของเราดีกว่านะครับ อย่างที่ผมบอกว่าวันนี้กรุงเทพตื่นมา ยี่สิบสอง องศา ก็เลย
Okay.
search หาว่าที่ไหนเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีที่พักผ่อนบ้างนะครับ ก็ปรากฏว่าเจอที่นี่นะครับ เป็นสวนลอยฟ้านะครับมีชื่อก็คือสวนเจ้าพระยาหรือเจ้าพระยาสกายพาร์คนะครับ ไปเรามาดูกันเลยครับ นี่เป็นโอกาสที่ดีมากนะครับ เรามาตอนพระอาทิตย์จะตกแล้ว นี่ก็เวลาประมาณเกือบห้าโมงครึ่งนะครับ
Okay.
กำลังพอดีเลย
I'm a broken home. I gave you all the bricks
นี่นะครับจะเห็นว่าคือทุกอย่างเนี่ยสวยมาก เวลาเนี่ยโอเคเลย
Breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone.
นี่นะครับ
What's the point in
นี่นั่นคือสะพานพุทธนะครับเป็นคือเป็นสะพานที่ผมเนี่ยข้ามมาโรงเรียนทุกวัน แต่ผมไม่รู้ว่ามีที่นี่อยู่นะตรงนั้นอาจจะไม่เห็นนะครับ เป็นโรงเรียนของผมเองสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับ ข้ามสะพานพุทธไปนะครับ ก็เป็นโรงเรียนผมแหละนะครับ ก็
Okay.
เอาจริงเพิ่งรู้วันนี้วันแรกว่ามีที่นี่ด้วย แล้วก็มาเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยผมใส่เสื้อหนาวเนี่ยอากาศหนาวมากประมาณยี่สิบหกองศากำลังโอเคเลยครับ อากาศบ้านเราวันนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าตื่นมาเมื่อเช้ายี่สิบสององศาหนาวมากชิวๆนะครับ นั่งเล่นนั่งพักตามสวนนะครับก็คืออย่างที่บอกว่าเนี่ยคือสวนสาธารณะเราทำได้ทุกอย่างเลยวิ่งออกกำลังกาย พักผ่อนชมวิว
Okay.
ครบทุกอย่างนะครับแล้วยิ่งอากาศเย็นแบบนี้ ยี่สิบสอง องศา ตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศาก็กำลังโอเคนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็กำลังดูกำลังเตรียมรอพระอาทิตย์ตกครับ
Okay.
ก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับว่าถ้าเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันครับไป นะครับตอนนี้ผมก็จะกลับบ้านแล้วแต่ก่อนกลับนะครับจะไปหาของกินที่หน้าโรงเรียนสักหน่อยนะครับก็จะไปหาของกินในแถวนั้นนะครับแล้วก็ไปชมสะพานอาจจะไปดูสะพานพุทธที่นี่หน่อยๆนะครับอ่ะไปเราไปดูกันเลย
Okay.
นะครับอ่ะวันนี้เวลาเหลือนะครับผมมาเดินเล่นที่ปากคลองตลาดมั่งดีกว่า นะครับก็นี่นะครับเดินเมื่อกี้เดินจากลงมาจากสวนลอยฟ้านะครับแล้วก็ลงมาที่นี่เลยนะครับมามาดูกัน
Okay.
นู่นนะครับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยของผมนะครับมาสักทีถึงสักทีนะครับจากที่ไม่ได้ไปเลยเกือบเดือนหนึ่งนะเพราะว่าติดโควิดนะครับคิดถึงโรงเรียนมากนะต้องเรียนออนไลน์ตลอดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะตัดไปตรงที่เอ่อปากคลองตลาดกันเลยครับไป อ่ามาถึงเรียบร้อยนะครับหน้าโรงเรียนผมสวนกุหลาบวิทยาลัยนี่เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่นี่นี่เห็นรั้วระเบียงพอเดินเลยมาแล้ว <laughs> นะครับก็วันนี้นะครับว่างจากเมื่อกี้ก็เลยมาถ่ายคลิปเล่นนะครับอย่างที่บอกวันนี้อากาศเย็นก็เลยมาเดินเล่นนะครับนี่ปากคลองตลาดอยู่ใกล้โรงเรียนผมมากเดินกลับ
Okay.
ก็เห็นทุกวันนะครับนี่ ไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทัวร์กัน อ่า นี่ร้านดอกไม้นะครับ สุดยอด จบคลิปดีกว่าครับก็วันนี้นะครับผมได้พาทัวร์ต่างๆมากมายนะครับอย่างที่บอกวันนี้เป็นคลิปเรียวมาก คือไม่มีอะไรทำเลยนะครับอากาศเย็นก็เลยมาเดินเล่นนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกด like กดแชร์และกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมและก็อย่าลืมกดติดตาม YouTube ไอ จี และ Instragram ข้างล่างด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับผม